ข่าวของกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร
อ่า
นะครับคุยเลยดีกว่าเรื่องแรก
เรื่องแรกเลย
ก็กันธนวัฒน์เนี่ย หลังจากก่อนหน้านี้เราก็ทราบข่าว แล้วว่าเขาได้เดินทางมาประเทศไทยจริงๆนะครับเดินทางมาโดยที่
อืม ถูกต้อง
เอเจนต์เขาก็ไม่รู้นะใช่ไหม
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ว่าเขามา
คือเหมือนกันบอกว่ากลับมา กลับมาเที่ยว แม่ก็บอกว่ากลับมาเที่ยว
แต่จริงๆก็คือ เขาก็มีดีลที่คุยกับเอเจนต์ของทางฝรั่งเศสเหมือนกัน
อ่า ใช่ใช่ใช่
นะครับว่า จะมาตรวจร่างกายกับทางเมืองทอง
อืมอืมอืม
ซึ่งแน่นอนการตรวจร่างกาย คือ มันก็แฟร์ด้วยกันทั้งสองฝ่ายเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็รู้กันดีว่ากันธนวัฒน์เนี่ย บาดเจ็บ แล้วเราก็รายงานข่าวตลอดนะพี่ยงนะว่า
ถูกต้อง
น้องเองก็ยังต้องพักฟื้นแล้วก็ มัน
ใช้คำว่ายังไม่100%
ยังไม่ 100%
ในหัวเข่าเนี่ยยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ซึ่ง 3-4 เดือนเนี่ยก็ยังตอบไม่ได้เนาะ
ถูกต้องถูกต้องใช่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 
อยู่ที่ตัวน้องเลยว่าจะกลับมาเล่นฟุตบอลได้เหมือนเดิมขนาดไหน
ใช่
คือการตรวจร่างกายเนี่ย คือมันไม่ใช่กระบวนการที่ตรวจแล้วบอกว่าเฮ้ยไม่ผ่านแล้วจะไม่เซ็น
อืมอืม
ไม่ใช่หรอกแต่เขาคงจะดูประเมินว่า ถ้า ตรวจแล้วเนี่ย มันทิศทางคือ มันเป็นเรื่องของการพักฟื้นแล้วก็ recovery ฟื้นฟู
ใช่
ไม่ใช่ว่าหัวเข่ายังบาดเจ็บอยู่
คือประมาณว่าตรวจเพื่อจะ ประเมินว่า คาดว่าเมื่อไหร่จะกลับมาได้ ใช้อย่างนี้ดีกว่านะ
ใช่
คือไม่ใช่ไปตรวจว่าโอ้ยนี่ไอ้นี่ขาดไอ้นี่มันไม่ใช่นะ ตรวจว่าใช้ระยะเวลาประมาณว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย ในเข่าสภาพอย่างเงี้ยนะ เมื่อไหร่จะกลับมา
เพราะว่าเขาผ่าตัดมาเรียบร้อยแล้วไง
นะ ถูกต้องถูกต้อง
นะครับแต่ว่าเขาแค่ไม่มีเกมการแข่งขันแล้วก็ร่างกายเขายังไม่เต็มร้อยเพียงพอที่
ใช่ใช่
จะลงฝึกซ้อมหนักๆหรือว่าลงเกมหนักๆ
ใช่ ใช่แล้ว
อันนี้จุดหนึ่งที่กันธนวัฒน์สามารถ เลือกที่จะคุยกับใครก็ได้มันก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่าเขาได้หมดสัญญากับเลสเตอร์แล้ว
ใช่ใช่
ก็กลายเป็นว่าเงื่อนไขต่างๆมันก็เข้าหมดแหละไม่ว่าจะเป็นในฝรั่งเศส
อืม
หรือว่าในอังกฤษก่อนหน้านี้ที่เราบอก
อืมอืม
แต่ว่าที่ทดสอบฝีเท้ากับที่อังกฤษไม่ได้เนี่ย มันก็ไม่ได้แปลกอะไรเพราะว่าตอนนั้นเราคุยกันไว้แล้วว่า คือเขาก็อยากให้ตรวจร่างกายแบบละเอียด
ถูกต้อง
ซึ่งวันนี้ตรวจร่างกายละเอียดเนี่ยเราก็ไม่ต้องโกหกปิดบังกันว่าการยังไม่พร้อม
อืม
ที่จะไปทดสอบฝีเท้าตามที่ทั้งเบอร์มิงแฮมหรือว่าโคเวนทรีอยากจะให้ทำเพราะว่า2 อาทิตย์นี่พี่โย่งโอ้โหถ้าร่างกายไม่เต็มร้อยนี่เจ็บซ้ำได้เลยนะ
อืมใช่ใช่ โอ้แน่นอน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 
ก็เลยจบตรงนั้นไปคราวนี้ถ้ากลับไปที่ฝรั่งเศสเนี่ย ผมว่าฝรั่งเศสในลีกรองอยู่แล้วการคุณจะไปในลีกใหญ่เลยเนี่ยมันอาจจะยากนะครับแต่ว่าชื่อเสียงที่อยู่ในฝรั่งเศสตอนสมัยเยาวชนเขาก็มีถามว่ามี
อืมใช่ใช่
offer ไหมยืนยันว่ามีเพื่
มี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 
อตอบคำถามกันว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยมันไม่มี offer เหรอถึงทำไมต้องกลับมาไทยมีนะครับมีส่วนเรื่องของค่าเหนื่อยเนี่ยก็ยืนยันได้เลยว่า คือถ้าออกจากเลสเตอร์มาเนี่ยผมบอกให้เลยว่ามันคงจะได้ค่าเหนื่อยแบบเดิม
ไม่ได้เท่าเดิมแน่นอน
ไม่ได้แล้วนะครับพูดตามหลักก่อนเพราะว่า ตรงจุดที่อยู่กับเลสเตอร์เนี่ยมันเป็นช่วงที่ เราพูดตามตรงว่ากันธนวัฒน์ด้วยอายุเนี่ยยังสามารถพีคได้อีก
ใช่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 
แต่ด้วยอาการบาดเจ็บมันทำให้หลายๆฝ่ายมองถึงจุดนั้นไม่ได้
อืมใช่ใช่
ต้องรอการกลับมาสมบูรณ์ 100% แล้วค่อยดูว่าจะกลับไปได้ไหมหรือจะกลับมาแบบดีกว่าตอนที่อยู่กับเลสเตอร์ได้ไหมซึ่งตอนนั้นเนี่ย ถ้าไม่ดีจริงเขาคงไม่ดันไปถึงชุดสำรองที่จะเตรียมขึ้น
อืม
ที่เตรียมขึ้นชุดใหญ่มีอยู่ช่วงหนึ่งใช่
ก็ ไปซ้อมมาชุดใหญ่อะอยู่ช่วงใช่ป่ะใช่ใช่ใช่
แต่พอสุดท้ายเนี่ยอาจจะด้วยปัจจัยอะไรก็ตามที่ทำให้กันธนวัฒน์ยังขึ้นชุดใหญ่ไม่ได้เนี่ย อันนั้นก็เป็นเพดานสูงสุดที่เขาได้รับแหละเงินเดือนสักประมาณ
อืม
5-6 แสนเนี่ยนะเราก็ว่ากันตามหลักไป พอหมดสัญญาปุ๊บจริงๆมันเริ่มตั้งแต่ตอนที่เกือบที่จะต่อสัญญากันด้วยเพิ่มให้เพราะว่า
อ่าอ่า
ช่วงที่การเจ็บเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้พิสูจน์ตัวเองเหมือนสโมสรเลสเตอร์ก็ด้วยความเป็นคนไทยก็อยากจะช่วยซึ่งกันและกันแต่กลายว่ามันก็เป็นประเด็นคือเฮ้ยไม่ได้ต่อซึ่งกันและกันแล้วผ่านมาพอถึงจุดนี้เนี่ยกลับมาที่ไทยนะครับก็เป็นทางเลือกหนึ่งทางถ้าที่ฝรั่งเศสอาจจะ
อืม
คาดหวังว่ากันต้องเล่นได้เลยเหมือนกัน
คือที่ฝรั่งเศสเนี่ยที่คุยกับทางนี่นะ สามสี่ทีมมันมีแน่นอน นะแล้วก็ประเด็นก็คือ รายได้เนี่ย ลดลงก็ใช้ได้เลยอะ
จากเดิมใช่
เออจากเดิมคือลดลงใช้ได้แล้วก็พี่ก็มองว่า ที่เราคุยกับเขานะตรงกันเนี่ยพี่คิดว่าอยู่ที่ฝรั่งเศสอะมันน่าจะแบบ น่าจะเบื่อหรือเปล่า ในความคิดพี่นะ
อันนี้คือเราไม่รู้นะ
เออคือ
คือในมุมนักเตะเราไม่รู้เลย
ส่วนตัวส่วนตัวคือเคยไปอยู่อังกฤษเข้าใจไหม แล้วก็ พอกลับไปแล้วก็ไปเล่นที่ฝรั่งเศสซึ่งฝรั่งเศสอ่ะพี่ก้าวว่าสามสี่ทีมน่าจะไง เซ็นกันไม่ได้เลยคือเอาแน่นอนเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าคือการต้องเป็นนักบอลที่แบบติดทีมชาติฝรั่งเศสทุกชุดนะแล้วก็
ตอนเยาวชนนะ
ประสบความสำเร็จนะ อ่าใช่ไหมคือเหมือนสมมติถ้าพี่เล่นอยู่เจ็บเนี่ยไปเล่นแล้วก็บอกเฮ้ย เอาแน่นอนไม่ต้องกลัวแต่ขอให้ ให้กลับมาฟิตก่อน
นี่ไง
เออแต่ว่าพี่ว่า
อ่ะ
ตรงนั้นกับ ความสุขที่ตอนหลังต้องเข้าใจว่าการมาเมืองไทยบ่อยพี่คิดว่าพอเขามาเล่นทีมชาติ มาเมืองไทยบ่อยๆเนี่ยมันเหมือนกับอะไรวะเจ คือใช้ว่าอยากกลับได้เปล่าวะ มันเหมือนเวลาที่เราเหงาๆแบบสมมุติเราอยู่ที่นู่นเราเหงาเราไม่มีใครอะไรเงี้ยเออมันเป็นไปได้ไหม
ผมว่าเป็นไปได้
ใช่ไหม
ซึ่งมันก็เป็นห่วงเวลาณตรงนี้ไง
เออใช่ใช่ตรงเนี้ย
แต่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งร่างกายสมบูรณ์ ในอนาคตตอนนี้ก็อายุ24ใช่ไหม
อืม ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวจะ 25ก็เดี๋ยวจะกลับไปก็ได้อีกหนึ่งเงื่อนไขที่ผมจะเสริมพี่โยก็คือไอ้คำที่บอกว่าที่ฝรั่งเศสหลายทีมพร้อมจะ
อืมอืมอืม
ยื่นสัญญาให้ มันมีข้อเท็จจริงผมก็ยืนยันเหมือนกันก็
ใช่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 
double check มากับพี่โยแต่ประเด็นมันคือว่าเขาก็อยากได้กันไปในสภาพที่พร้อมจะเล่นเลยเหมือนกัน
อืมอืมอืม
ซึ่งในจุดนี้พอกันยังไม่พร้อมเล่นเนี่ยแน่นอนการที่จะไปฟื้นฟูที่นั่นแล้วต้องจ่ายเงินเดือนเนี่ย
อ่า อ่าอ่า
มันอาจจะเป็นเม็ดเงินที่มัน
ถูกต้อง
เขาคงจ่ายให้เยอะไม่ได้อะ
อ่าใช่ใช่
ถ้าคุณจะเล่นให้ทีมเขาไม่ได้
ถูกต้องถูกต้อง
อีกหนึ่งเงื่อนไขที่ไทยมันก็ไม่แปลกเมื่อมีทีมจากไทยยื่นข้อเสนอไปแน่นอนแหละเมืองทองเขาทำเงียบๆมานานแล้ว
อืมอืม
นะครับแต่ถ้าเราสังเกตข่าวเนี่ยฟุตบอลสยามก็เคยลงแล้วว่าจะมีนักเตะที่เราเคยคุยกับพี่โยนจะได้ไหม
อ่าอ่า
ที่เขาบอกว่าเป็นธงอังกฤษอ่ะ มันนั่นคือธนวัฒน์นั่นแหละเขาเริ่มมาจากตรงนั้นแล้วและผู้บริหารเขาก็มีโอกาสได้คุยกับนักเตะผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียวิดีโอคอลอะไรหมดแล้ว
อืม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 
การเขาก็สนใจเพราะว่าเขาคงรู้แล้วว่าอย่างน้อยถ้าที่เนี่ยพร้อมรับเขาในเงื่อนไขนี้เงื่อนไขที่เขายังเล่นให้ทีมไม่ได้ แต่ให้มาซ้อมกับทีมแล้วก็เรียกความฟิต มันน่าจะคุ้มซึ่งกันและกันแล้วก็กระบวนการในการเซ็นสัญญาเนี่ยผมว่าก็ต้องแฟร์ทั้งสองฝ่ายนะ เข้าใจความหมายไหมเมืองทองจะเซ็นธนวัฒน์ยาวก็ไม่ได้เพราะก็ยังไม่รู้ว่าถ้าเซ็นยาวแล้วเขาจะกลับมาได้ 100% ขนาดไหน ในมุมของธนวัฒน์เองก็จะเซ็นกับเมืองทองยาวก็ไม่ได้เหมือนกันเผื่อในมุมว่าเฮ้ย 3-4 เดือนเขา recovery เสร็จปุ๊บเผื่อเป้าหมายเขามีอยากไปเล่นในต่างแดนก็ว่ากันผมว่ามันอาจจะเป็นระยะสั้นที่ลงตัวทั้งสองฝ่ายเพื่อให้ต่างฝ่ายเนี่ย ต่างมีความท้าทายซึ่งกันและกันเมืองทองก็หวังว่าถ้าธนวัฒน์กลับมาได้เร็ว 3-4 เดือน ส่งเลข2เล่นปุ๊บพี่เกิดดีขึ้นมาเงื่อนไขไปเจลีกก็มี สมมุตินะหรือจะไปที่อื่นก็ว่าไป
โดยส่วนตัวพี่นะที่คุยคุยกันมานะ พี่ว่า ค่าตอบแทนน่าจะได้ตามที่ต้องการ
อันนั้นก็เป็นส่วนสำคัญอยู่แล้วส่วนหนึ่ง
แล้วก็ระยะเวลาในการเซ็นก็น่าจะยาวพอดู
แต่มันก็คือเหมือนยาวแบบเหมาะสมอะ แต่ถ้าเกิดจะไปเซ็นโหพี่ 4-5 ปีก็เป็นไปได้นะ 3-4 ปีก็เหนื่อยนะ เพราะอะไรป่ะถ้าพี่เซ็นกันไป
เอา
แล้วยกเลิกก็ต้องมีป่ะถ้าเกิดสมมติว่าเกิดไม่หายสมมติอ่ะ
อาจจะถึงขั้นสาม
ถ้าเป็นไปได้งั้นก็วัดใจกันไป
วันนี้สะดุ้งตื่นเลย ฝัน
ฝันใช่ไหม
เออเออทุกอย่างเป๊ะเลย
ว่า
ใช่
ไปนะ
ใช่ก็โทรมาเนี่ยก็ ค่าตอบแทนโอเคระยะอันนี้ก็นี่ด้วยเออน่าจะลงตัวทั้งสองฝ่าย
เป็นความฝันนะเป็นความฝัน
ใช่ใช่ลงตัวทั้งสองฝ่าย
แต่ว่าเดี๋ยวจะเป็นจริง
ทั้งสโมสรทั้งนักเตะพอใจ
ก็คือเดี๋ยวรอธนวัฒน์กลับมาจากฝรั่งเศส
เออจริงๆอ่ะนี่จริงๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งข้อความไปเลย
เมื่อแต่ตอนนี้คือกันเนี่ยกลับไปแล้วใช่ไหม
ใช่แต่ว่าคุยกันตลอดนะ
เดี๋ยวเขาจะกลับมาอีก อ๋อโอเค
แต่เรื่องนี้ไม่ได้คุยนะ เรื่องนี้ไม่ได้คุยพอดีพลายกระซิบมา
อ๋อ
พลายกระซิบมาบอกว่าอย่าลืมบอกเจด้วย บอกอย่าลืมบอกเจด้วย
ก็บอกแล้วได้ไง
แต่พี่คิดว่าถ้าเขา กลับมาแล้วก็หายนะ พี่ว่าไทยลีกปีเนี้ย เนี่ยโคตรคุ้มว่ะ เฮ้ยพูดตรงนะคุ้มตรงไหนรู้ไหมหนึ่งอุ้มอยู่สองเจกลับมาเอ้า
ใช่
การมาอีกแล้วทำไมรู้ไหม เบนเดวิดไปชุบตัวใหม่ที่ชลบุรีโอ้โหนี่มันที่ผายเลย
ผู้จัดการฝ่ายสิทธิประโยชน์สมาคมต้องเป็นพี่เนี่ยบิวแค่เนี้ยมูลค่าไทยลีกขึ้นเลยนะ
ผู้จัดการฝ่ายปราบปราม การทุจริตแห่งชาติ
<laughs> เอาอีกละ
ไม่จริงๆเอาเองก็ดูนะ ถ้าคนอย่างเบนเดวิดมันกลับมาฟิตแล้วมันเล่นได้นะเฮ้ย
ก็อยู่ในมือเทกูแล้ว
ใช่แล้วก็เดี๋ยวพี่จะไปดูชลบุรีเดี๋ยวพี่โทรหาก่อนชลบุรีอุ่นเครื่องวันไหน
เทกูไม่ปล่อยหรอก เออ
เออแล้วเดี๋ยวพี่จะไม่ไป อ๋อไปดีกว่าโอเค
<laughs>
พี่จะไปดู นะ
อ่า
แล้วก็ขอให้การกลับมาแล้วก็เจโอ้โหนี่ คุ้มอ่ะ
เอออ่ะก็เดี๋ยวรอ
เออ
ธนวัฒน์กลับมา
ซื้อเลยได้ไหมซื้อแพ็กเกจเลยได้ไหม
ไปซื้อจะไม่รู้เลยอยู่ที่ไหน
เอ้าเหรอ
เออ
ทำไมพี่รู้แล้ววะ เนี่ยส่งเวลามาบอกแล้วเนี่ย
สีอะไร
ฮะ
สีอะไร
น่าจะเป็น ชมพูฟ้าสวนกุหลาบ
<laughs> มาอีกแล้วแอบโปรโมทสถาบันอีกแล้ว
เออ
เอาแล้วก็รอติดตามข่าวแล้วกันธนวัฒน์ก็เดี๋ยว
นะ
กลับมาที่ไทยอีกรอบหนึ่ง
เออ
นะครับก็คิดว่าไม่น่ามีประเด็นก็คงจะเปิดตัว
สัมภาษณ์นะสัมภาษณ์ดีไหม
กับเมืองทอง
รายการเราเนี่ยสัมภาษณ์แล้วบอลไม่มีไหมเคยมีไหมไม่มีนะ
มีบ้างแต่ว่าก็เอาเขาสะดวกแล้วกันเอาเขาสะดวกเพราะว่าบางที
ไม่ได้นะ เหรอ โอ้โหนี่ถ้าได้สัมภาษณ์กันนี่สุดยอดเลย
หรอ
เพราะมันพูดไทยไม่ค่อยเป็นอ่ะ
โอ้โหนั่งกันเงียบไปนะ
คือเองพี่นี่ต้องแบบ
นั่งกันเงียบไปนะ
คือเองต้องออกแนวแบบภาษาฝรั่งเศสนะพี่ต้องออกแนวภาษาอังกฤษ
อ๋อก็แสดงว่าที่เมืองทองเนี่ยเขาก็มี คริสตองโดคุยฝรั่งเศสด้วยกันแล้วไง
อ่าใช่ใช่ใช่
ก็เขาก็จะเชื่อมต่อตรงนั้นได้
เชื่อมตั้งแต่ตอนไหน
เชื่อมตั้งแต่ก่อนที่จะมานี่แหละ จะ ที่ตองโดแหละช่วยคุย
คือ นะ
ช่วยคุยมา
เชื่อมเลยนะเออ
จนเขา มายอมมาตรวจร่างกาย
อ๋อมีดักโน่ด้วยดักโน่คุยได้ไหมฝรั่งเศสได้ดิ
ได้
อ่าดักโน่ใช่
นะ ใช่ใช่คุยได้
สองไม่สีฝาใช่ <laughs> เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
เหมือนเติมมาเยอะอะวันนี้
เออโอเคโอเค
ดูแบบพลังล้นเหลือดีก็ผ่านนะครับเรื่องของธนวัฒน์อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังก็ ใช้คำว่ายินดีกับเมืองทองได้แล้วกันเนาะยินดีกับแฟนๆกิเลนพยอง
อื ม แล้วก็ยินดีกับแฟนๆที่ชมไทยลีกด้วย
นะครับ
นะ
เราคิดว่าไม่น่าหลุดโผอะไรแล้วเรียบร้อยนะครับส่วนอีกหนึ่งคนก็ตอนแรกเนี่ย
เออ
เขาติดต่อไปแล้วแหละแต่ว่าธนวัฒน์มาแซงคิวก่อน ก็คือแคมป์ สรวัตรเดชมิตร
แหม
เอาจริงๆ
อ่า
คือไม่ต้องปฏิเสธกัน
อืม
มีติดต่อไปหาสรวัตรจริงๆแต่ตอนนี้ในเคสของสรวัตรเดชมิตรเนี่ย จะมีทีมอยู่หลายสโมสรนะพี่นะ ตราดก็เหมือนกับสนใจยื่นเข้ามาคือเขาจะมีเอเจนต์ดูแลนะ สรวัตรเดชมิตรเนี่ย
อ๋อเหรอ
คนบอกว่าเฮ้ยเขาหายไปไหนเล็กนึงคือ เขาก็ ถามว่าเขาอยากพักเพราะว่าเขากลับมาจากมาเลเซียเนี่ย
อืม
พอเขามาเล่นทีมชาติต่อตอนแรกเขารู้สึกว่าเขาเบื่อฟุตบอล แล้วก็ไปอยู่ที่มาเลก็ เงินเดือนก็ ออกไม่ได้ตรงนะ ที่มาเลอ่ะทีนี้เขาไปอยู่อ่ะ
ธรรมดา
ก็ถ้าผลงานดีหน่อยออกตรงผลงานไม่ดีหน่อยก็อาจจะออกช้าหน่อยแต่ว่าอย่างน้อยมาทุกเดือน ไม่ได้กระทบแล้วเขากลับมาเสร็จปุ๊บเนี่ย บังเอิญตอนแรกจะมาเล่นเลยพี่
อืม
จะมาต่อเนื่องในช่วงเลข2ที่ผ่านมา
อืม อ่า
แต่ดันมีชื่อมาติดทีมชาติ
อืม
พอติดทีมชาติเสร็จปุ๊บได้แชมป์อาเซียนเฮ้ยได้โบนัส
อืม
คูณหารแล้วโอ้อยู่ได้ 3-4 เดือน
อืม
กลายเป็นพอเพียงที่จะพักแคมป์ก็เลยพักไปก่อนนะครับก็ปัญหาชีวิตส่วนตัวก็พอมีบ้างนะครับก็พักไปพักใจเสร็จปุ๊บ
อืม
เนี่ยรอบนี้ยืนยันว่าสรวัตรเดชมิตรมีทีมแน่นอน เพราะว่าถ้าไม่มีทีมก็บงบ้านต้องผ่อน
อ่า
เหนื่อยบอกได้เลยว่าน้องยืนยันแล้วนะครับว่า
มีทีมแน่นอน
มีทีมแน่นอนนะครับส่วนที่ผมเช็คมาได้เนี่ยคือเจ้าตัวเขาก็ไม่ได้บอกหรอก คือมีเมืองทองสนใจเขาแต่ว่าคราวนี้ดีลธนวัฒน์มาเนี่ยอันนี้ดีลใหญ่อันนี้ต้องคุยให้จบก่อน
อ่า อืมอืม
แต่ธนวัฒน์จบแล้วยังเล่นไม่ได้ในเกมแรกไง ถูกไหมใน
อืมในช่วงแรก
เลกแรกเนี่ยไม่รู้ละกี่เกมเนี่ย
แรกหมดอะ
ผมว่าใช่ผมว่าเต็มเต็มเลกแรกเนี่ยยังไม่ได้หรอก 15 นัดอะนะครับก็จะเป็นหนึ่งตำแหน่งที่ผมว่าเมืองทองควรต้องเสริม
อ่า อืม
อันนี้ผมไม่รู้ว่าจบกับเมืองทองได้ไหมนะเพราะจริงๆก็มีตราดที่สนใจเหมือนกันแต่ผมว่า
อืม
ด้วยความได้เปรียบของเมืองทองที่เป็นทีมในกรุงเทพ
ใช่ใช่
ประเด็นที่ 1นะครับ2คือ ค่าเหนื่อยที่สารวัตรรับได้ในตอนนี้เมืองทองก็จ่ายไหว
อืม
นะครับไม่ได้ฟู่ฟ้าเหมือนสมัยก่อนแล้วสมัยก่อนแคมป์นี่
อ่าอ่าอ่า
โอ้โห UBU โทนิกพีคเงินเดือน 6-7 แสนนะ
อืม
ไม่อยู่นะ แต่ว่ารอบนี้ผมว่าก็คงจะเป็นเรทที่รับกันได้เพราะว่าน้องเองก็อยากเล่นฟุตบอลต่ออยู่แล้วตอนแรกจะเลิกเลยมีแว็บนึงจะเลิกจริงๆแต่พ่อแคมป์เนี่ยเขาเป็น
อืม
โค้ชฟุตบอลหญิง
อืม
ทำบอลลีกหญิงอยู่เหมือนกันเขาบอกว่าเฮ้ยอย่าไปเลิกเลยลูกก็เล่นไปก่อนสักปี2ปียังไหวอยู่อะไรเงี้ย ก็เลยเป็นที่มาว่าโอเคก็หาทีมเอเย่นต์ก็ยังเจรจาให้อยู่เพราะเขาก็ยังมีสัญญากับเอเย่นต์ที่ดูแลเขาอยู่ ก็ตีซะว่าเมืองทองผมไม่รู้ว่าหลุดโผหรือยังแต่นี่ผมเชียร์ส่วนตัวแล้วกัน ผมไม่รู้ว่าสรวัตรจะเล่นได้เป็นตัวจริงสักกี่นาทีจะมีเรี่ยวแรงในการวิ่ง pressing หรือเปล่าด้วยสไตล์บอลเขาอะ ผมเชื่อว่ามันไม่ใช่เหมือนที่เราเห็นในอดีตละ ด้วยอายุมันก็อาจจะถดถอยไปนะด้วยฟอร์มอะไรเงี้ย แต่ประสบการณ์มีและสำคัญเนี่ยถ้าอยู่กับโค้ชอย่างมาริโอยูรอฟสกี้เนี่ย
ใช่ใช่
เขาเล่นทันกัน ที่ BU แล้วก็ สไตล์บอลจริงอันนี้ผมก็ไม่ได้สนิทชิดเชื้อส่วนตัวนะ ผมว่าตอนพีคๆอ่ะสไตล์บอลคุณลองไปดูดีมันก็คือมาริโอในร่างคนไทยแหละแต่ว่าความชัวร์อะไรเนี่ยคือไม่เท่านั่นเองเพราะด้วยวินัยเนี่ยมันต่างกัน
เขาเรียกว่า ใช้ให้เป็นและมีประโยชน์
ใช่
นะ
ใช่คือถ้าบอกว่าวรชิตเล่นบอลแบบจ่าย killer pass
อืม
เล่นพื้นที่นะพื้นที่ half space ถาพี่พูดไม่โดนหรอกผมพูดนะโดน
อืม้ใช่ โอเค
นะครับผมว่าเนี่ยเป็นหนึ่งคนเล่นสไตล์นั้นได้ แล้ว
ใช่ใช่
มันจะช่วยให้เมืองทองมีมิดฟิลด์ตัวรุกธรรมชาติจริงๆให้เล่นในจังหวะสำคัญสำคัญนะหาพื้นที่ให้เขาหน่อยเล่นเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ากองหน้าเมืองทองที่มา มันจะพักการขนาดไหนไง คือถ้ามันไม่พักการมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ใช่ป่ะฟุตบอลในสุดท้ายคือเมืองทองพยายามต้องแก้แล้วตอนนี้ก็ยังเงียบมากไม่รู้ว่าดีลนั้นจะเป็นใครคนก็บอกว่าเป็นหน้าเซอร์เบีย
อืม
แล้วก็พยายามไปหาดูโปรไฟล์เท่าที่มีพี่ก็ไม่กล้านำเสนอข่าวเพราะอะไรป่ะเฮ้ยผมว่ามัน
ไม่ชัวร์
ไม่หนึ่งไม่ชัวร์
ไม่ชัวร์หรือไม่ใช่
หนึ่งไม่ชัวร์สองถ้าคิดว่าไม่ใช่เนี่ย คือรู้แค่ว่าเอเจนต์เขายื่นเข้าไป แต่ถ้าเราเสนอข่าวเนี่ยมันไม่ยากนะผมแค่บอกว่าอันนี้ยื่นเข้าไปที่เมืองทองเอาไม่เอาไม่รู้แต่เห็นโปรไฟล์แล้วแบบ
อืม
โหมัน ไม่เอาจริงนะโปรไฟล์ถ้าเทียบอ่ะ ไม่ค่อยต่างกับเฮดี้อานิเย
อ๋อ
เข้าใจไหมคือผมคิดว่าถ้าเมืองทองจะแก้ปัญหามันก็ต้องแก้ได้ดีกว่านี้คือแบบ
อืมอืมอืม
แล้วยิ่งคุณเอามาช้าเนี่ย นั่นหมายความว่าคุณได้ของดีนะ ของดีในระดับที่น่าพอใจ
มันต้องประมาณเหมือนตัวเก่าที่เคยเดเลอะไรเงี้ยถูกไหมต้องอย่างนั้นเลย
ใช่ ใช่
นะ
โอ้ถ้าได้มานี่โอเคเลย
โอ้แล้วถ้ามีบ๊อบยังอยู่ด้วยแล้วมีตัวเสริมนี่นะโอ้โหน่ากลัวนะ
ใช่ มาเนี่ยอย่างแคมป์มาเงี้ยโอเคเราเล่นไม่ทุกเกมแต่ว่า
ใช่ใช่
บางช่วงมัน ลงไปเปลี่ยนเกมได้
ถูกต้องถูกต้อง
นะครับก็ไม่รู้ว่าแฟนๆเมืองทอง เห็นตรงกันหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมเชื่อว่า ถ้าเกิดว่าเอาว่าถ้าเขาเอาหน่อยอะ
อืม
ถ้าเขาเอาหน่อยอะผมว่าเขาเล่นได้แล้วก็ตอนนี้ก็เท่าที่ทราบมา เขาก็ยัง ทำร่างกายอยู่นะพี่เหมือนวิ่งดูแลร่างกายสารวัตรอะใช่ใช่ดูแลร่างกายอยู่เพราะว่าเขารู้แล้วว่ายังไงเขาต้องหาทีมเล่นให้ได้แต่ถ้าเกิดปิดกับไทยลีกหนึ่งไม่ลงเนี่ยไทยลีก2ก็มีเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเชียงใหม่
ไอ้ แคมป์ใช่ไหม
FC ก็อยากได้ตัวเขานะ แต่มันก็เงียบไปแล้ว เหมือนกับว่าเขาให้ด้อมๆถามๆมานั่นแหละเหมือนกับไม่ได้ติดต่อโดยตรงแต่ว่าเขาให้เพื่อนๆนักฟุตบอลที่รู้จักกันติดต่อมา
อืมอืมอืม พี่ว่าเล่นไทยลีกหนึ่งดีกว่า
ผมว่าอาจจะไม่ได้อยู่ที่เขาเลือกด้วยนะ คือเงื่อนไขตอนนี้
ก็มีเองบอกมีต่ายทีมไหมอ่ะ
มีแต่ว่า
มันอาจจะนั่นไปใช่ไหม
ผมว่าตอนนี้ถ้ามันอยู่ ในกรุงเทพก็น่าจะเหมาะ ลองดูนะครับดีลนี้ก็ปิดลงไม่ลงไม่รู้ละ
อืมอืม
อยู่ที่อนาคตแต่ว่ามันก็แป๊บๆอ่ะ มันก็ต้องชัดเจนแล้วเพราะว่าลีกมันจะเปิดแล้วนะครับ